กำลังมีเรื่องมีราวที่จะต้องพูดกันอยู่เอาเรื่อง บางเรื่องที่ไม่สมควรมาพูดขึ้นแล้ว บางที <coughs> คนในบ้าน กำลังรับแขกอยู่ คนอีกคนหนึ่งในบ้านนั่นแหละมาพูดเรื่องเรื่องอะไรที่ได้สอดสอดแทรกเข้ามา หรือมาบอกอะไรที่ไม่ควรบอกอย่างนี้เป็นต้นอย่างนี้ก็เรียกว่าผิดกาละ การพูดให้ถูกต้องตามกาละนั้นเป็นเรื่องที่ใหญ่เป็นเรื่องสำคัญ เพราะฉะนั้น เวลาจะพูดอะไรก็ตามเป็นคำเล็กคำน้อยก็ต้องนึกว่า ควรจะพูดแล้วหรือยัง คือได้เวลาที่ควรจะพูดแล้วหรือยังหรือว่ายังไม่ต้องพูด หรือว่าเก็บไว้ก่อน นี่แหละเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญมากที่มักจะผิดอยู่กันอยู่เสมอ บางทีเขากำลังมีแขกเข้าไปแล้ว ก็ถือว่าเรามาธุระเหมือนกันก็พูดเรื่องอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้น ทำให้แขกเขาเกิด อาการ อย่างที่พูดไม่ถูก พูดรวมรวมความง่ายๆแล้วก็เรียกว่าผิดกาละนั่นแหละ ผิดกาละที่ไม่ควรจะพูด ควรจะพูดในการอื่นหรือควรยับยั้งไว้ก่อน อย่าเพิ่งพูดก็พูดเสียแล้วเป็นการไม่เหมาะสม การใช้ วาจาผิดกาละนั้นโดยมากก็เนื่องจากสตินั่นเอง สติไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นจะต้องนึกว่า เราจะพูดก็ต้องมีสติ อย่าพูดให้ผิดกาละเทศะ ถ้าหากว่าไม่ถูกกาละแล้วอย่าเพิ่งพูด ต้องให้ถูกกาละเป็นเวลาที่เหมาะสมที่จะพูดหรือไม่ เป็นเวลาที่เหมาะสมที่จะ ไม่พูดหรือว่าเหมาะสมที่จะพูด ต้องนึกให้ดีเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่รู้ๆกันอยู่ แต่ว่ามีปรากฏอยู่เป็นประจำทีเดียว สอนกันยากเหลือเกินสอนเรื่องพูดให้ถูกกาละเนี่ยเป็นเรื่องที่สอนยาก บางคนมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดในเรื่องอื่นดี แต่เรื่องพูดไม่ถูกกาละนี่แหมก่อให้เกิดความรำคาญ ต่างๆนานาอยู่กับคนมากมายกายกอง ก็มีเรื่องนี้เข้ามาคอยที่ขัดจังหวะอยู่ เสมอเสมอโดยทั่วไปในสังคม สังคมโดยทั่วไปคนพูดกันไม่ค่อยจะถูกกาละ ขอให้เข้าใจกันไว้โดยทั่วทั่วไปด้วย ได้ได้ระมัดระวังตัวเองด้วยได้สั่งสอนบุคคลผู้อื่นด้วย ว่าถ้าจะพูดอะไรแล้วก็ให้ต้องเห็นว่าสมควรที่จะพูดแล้ว หรือว่าได้เวลาที่ควรจะพูดแล้วหรือว่ายังไม่ได้เวลา นี่ประการหนึ่ง ประการที่สองต้องเป็นคำจริง คำที่จะพูดนั้นน่ะ คนที่เป็นปุถุชนอยู่ การที่จะพูดคำจริงตลอดเวลานั้นย่อมเป็นไปไม่ได้ ต้องปนกันไปจริงบ้างเท็จบ้างจริงบ้างเท็จบ้าง แต่ก็ต้องระวังอย่าให้เท็จมากกว่าจริง ต้องให้จริงมากกว่าเท็จไว้ ถ้าจริงมากกว่าเท็จก็เอาพอตัวรอดได้ เพราะว่าคำจริงนั้นเป็นเรื่องที่ทำยาก พูดยากพูดให้จริงอยู่ตลอดเวลานั้นพูดยาก มักจะมีการเฉยๆไปทางโน้นไปทางนี้เป็นคำที่ไม่ตรงและมาก การระมัดระวังเรื่องนี้เป็นเรื่องไม่ยากนัก แต่ว่าถ้าหากว่าไม่เอาใจใส่ก็เป็นเรื่องที่ยากอยู่ เห็นเป็นเรื่องธรรมดาจนกลายเป็นคนที่พูดเท็จ เป็นอุปนิสัยใจคอ เป็นนิสัยประจำตัวพูดแล้วจะต้องพูดมีการพูดเท็จปนอยู่ด้วยเสมอไป อย่างนี้ก็ไม่ดีเหมือนกัน เรียกว่า มีคำเท็จประจำอยู่ตลอดเวลาในวาจา จะพูดเมื่อไรก็ต้องมีคำเท็จติดอยู่เสมอ นี่ประการที่สอง ประการที่สามกล่าววาจาที่ไพเราะอ่อนหวานนิ่มนวล วาจาที่ไพเราะอ่อนหวานนิ่มนวลนี้ต้องเป็นคำจริงด้วย และพูดถูกกาละด้วย ไม่ใช่ว่านิ่มนวลอ่อนหวาน แล้วก็ผิดกาละใช้ไม่ได้นิ่มนวลอ่อนหวานแต่เป็นคำเท็จไม่ก็ใช้ไม่ได้ จะต้องเป็นการพูดถูกต้องตามกาละและเป็นคำจริง และยังมีความอ่อนหวานอ่อนโยนพูดนิ่มนวล รู้จักที่สูงรู้จักที่ต่ำ รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ รู้จักผู้น้อย รู้จักใช้วาจาให้เหมาะแก่บุคคล รู้จักใช้วาจาให้เป็นที่เหมาะสม แก่คนทั้งปวงทั้งหลายทั้งปวง ว่าควรจะพูดอย่างไรในที่นี้ <coughs> ให้เป็นที่อ่อนหวานให้เป็นที่ไพเราะแต่ไม่ใช่หมายความว่าอ่อนหวานจะจนเกินไป ที่เกินไปนั่นก็มีเหมือนกันพูดอ่อนหวานเกินไปจนกระทั่งว่าฟังไม่ค่อยจะได้เสียอีก หวานจนกินไม่ลงก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ เพราะงั้นเราต้องมุ่งหมายถึงว่ารู้จักพูดให้อ่อนหวานให้นิ่มนวลให้ละมุนละไม นี่ประการที่สี่ พูดวาจาที่ประกอบด้วยประโยชน์ เป็นการพูดถูกต้องตามกาละ เป็นการพูดคำที่เป็นจริงเป็นคำพูดที่อ่อนหวานแต่ก็ต้องประกอบด้วยประโยชน์ ประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ประโยชน์ของตน ก็ประโยชน์ประโยชน์ของท่านคือของบุคคลผู้อื่นก็ต้องประโยชน์ ต้องเล็งประโยชน์ทั้งสองประการนี้ต้องรักษาประโยชน์สองประการนี้ไว้ให้ได้ ไม่ใช่สักแต่ว่าพูดหรือพูดไป เท่านั้น ต้องคอยระมัดระวังเป็นอย่างมาก หรือพูดรักษาประโยชน์ในปัจจุบัน พูดรักษาประโยชน์ในอนาคตข้างหน้า แต่ไม่ใช่พูดเห็นแก่ประโยชน์ การพูดเห็นแก่ประโยชน์นั่นอีกอย่างหนึ่ง ในที่นี้หมายความว่าไม่ใช้วาจาของตนเองนั้น ไปทำลายประโยชน์ ของตนเอง หรือไม่ใช้วาจาของตนเองนั้นไปทำลายประโยชน์ของบุคคลผู้อื่น บางคนนั้นอยู่เฉยๆไม่ชอบ ไปพูดให้คนอื่นเขาเสีย อย่างนี้ก็มีเหมือนกัน ได้ยินได้ฟังกันอยู่เสมอว่าคนนี้พูดทีไรแล้วก็ต้องพูด ให้คนอื่นเขาต้องเกิดความเสียหาย อ่าอยู่เฉยๆและไม่สบายใจต้องพูดให้คนอื่นเขาเสียหายแล้วสบายใจ อย่างนั้นก็มีมากเหมือนกัน อ่าเพราะฉะนั้น จะพูดทีไรก็ต้องนึกถึงประโยชน์แต่ไม่ใช่รักษาประโยชน์ การรักษาประโยชน์โดยไม่พูดนั้นก็ใช้ไม่ได้เหมือนกันบางทีกลัวว่าถ้าพูดไปแล้วจะเสียประโยชน์ ได้ควรที่เป็นเวลาที่ควรจะพูดแล้วและเป็นคำที่จริงเป็นเรื่องที่จริงและพูดไปก็เป็นคำที่อ่อนหวาน รู้จักปรุงรู้จักแต่ง อย่างนี้ก็เรียกว่ารักษาประโยชน์เหมือนกัน คือบางคนนั้นเมื่อเสียประโยชน์แล้วไม่พูด ถ้าตัวเองขาดทุนแล้วไม่พูดอย่างนั้นใช้ไม่ได้ เป็นการเอาเปรียบเอาเปรียบโดยวิธีการ อย่างนี้ก็มีมากเหมือนคนเหมือนกันในสังคม คนในสังคมในปัจจุบันนี้มีหลายแบบหลายรูป รักษาประโยชน์ของตัวเองและก็ไม่พูดอย่างนี้ก็ใช้ไม่ได้ คือกลัวตัวเองว่าจะเสียหายพูดไปแล้วก็ขาดทุนเปล่าๆไม่มีประโยชน์อะไร ถ้าจะเผยถือตามหลักว่าพูดไปสองไผเบี้ยนั้นเกือบจะใช้ได้ แต่ว่าไม่ใช่อยู่ในลักษณะนั้น พูดไปสองไผเบี้ยนั้นหมายความว่า พูด แต่ที่ทางแต่ที่จะให้เกิดความเสียหายแก่ตนเองเป็นที่ตั้งไม่ได้คำนึง ถึงความเหมาะสมถึงความดีความงามต่างๆโดยประการใด นี่ก็เป็นประการที่สี่ และประการที่ห้า พูดด้วยจิตที่มีเมตตา คือหมายความว่าต้องพูดด้วยใจที่ดีนั่นเอง ไม่ใช่ว่าพูดด้วยใจที่เสีย เวลาใจเสียนั่นต้องระวังมากคำพูด ถ้าหากว่าพูดไปในเวลาที่ใจไม่ดีแล้วก็ต้อง เกิดความเสียหายขึ้นอย่างแน่นอนไม่ต้องสงสัย เพราะฉะนั้นในเวลาที่จะพูดนั้น <coughs> ต้องระวัง ที่จะไม่ให้ความรู้สึกนึกคิดลุ่มลุ่มดอนดอนเป็นอย่างนั้นบ้างเป็นอย่างนี้บ้างเป็นอย่างโน้นบ้าง ต้องคอยระมัดระวังคอยกำชับกำชา ตัวของเราเอง และที่สำคัญก็คือต้องพูดด้วยจิตจิตใจที่มีเมตตา มีเมตตาคือความรักแต่ความหมายในที่นี้กินความหมายกว้างออกไป ถึงกรุณาคิดที่จะให้บุคคลอื่นพ้นจากความทุกข์พูดออกไปแล้วก็เป็นการพูดด้วยความรักใคร่เมตตาปราณี พูดต้องด้วยความหวังดี กล่าวด้วยความหวังดีอย่างที่โบราณพูดว่าพูดด้วยความหวังดีนั่นแหละ เวลาจะพูดอะไร ก็ต้องนึกเสมอว่าเราพูดไปเนี่ยหวังดีหรือเปล่า ถ้าไม่หวังดีแล้วเราก็อย่าพูด เราต้องนึกว่าเราต้องไม่หวังดีหวังดีนั่นเรียกว่ามีเมตตาจิต หวังดีในทางที่ถูกต้อง ตามหลักในพระพุทธศาสนา คนที่มีเมตตาจิตนั้นพูดอะไรไม่ค่อยเสีย มักจะดีเสมอแต่บางทีก็เกินไปอีกเหมือนกัน บางคนถือว่าพูดด้วยความเมตตาและพูดเมื่อไรก็ได้ พูดความจริงและพูดเมื่อไรก็ได้หรือพูดด้วยใจเมตตาแม้จะคำหยาบคำโลน ก็ใช้ได้ นี่แหละที่ว่า พูดมีจิตเมตตาแล้วก็จริงใจของเรามีเมตตาแล้วเราคิดที่จะพูดด้วยความรักใคร่ ด้วยความเมตตาปราณี แต่ก็ต้องดูว่าถูกกาละไหมถ้าไม่ถูกกาละก็อย่าเพิ่งพูดไปถึงใจจะมีเมตตาสักเท่าไหร่ก็อย่าเพิ่งพูดไป คำที่พูดออกไปนั้นเรามีจิตเมตตาที่จะพูดแต่เป็นคำจริงไหมหรือว่า อ่าเป็นคำที่ไม่จริงแต่ว่าเราไม่เมตตาที่จะพูดต่อเขาเราก็ต้องนึกว่าจะเป็นการเสียประโยชน์หรือไม่เสียประโยชน์อย่างไร แล้วก็ต้องระมัดระวังไม่ให้เป็นวาจาที่ อยู่ในลักษณะกระด้างแข็งเสียหายโดยประการต่างๆนี่คือเรื่องเรื่องจิตเมตมีเมตตาและพูด เพราะงั้นผู้ที่จะพูดวาจาเมื่อไหร่แล้วก็ต้องนึกถึงใจเสมอแหละ นึกถึงใจว่าเราต้องทำใจให้มีเมตตาต่อเขา เราจะพูดอะไรแล้วก็ อย่าให้เป็นการกระทบกระเทือนอย่าให้เป็นการเสียหายอย่าให้เป็นการกดขู่ข่มเหงเขา ท่านทั้งหลายจะเห็นได้ว่าบางคนนั่นจะพูดทีไรก็ชอบขู่ อ่าพอพูดทีไรก็คำขู่ก็ออกมาก่อนทีเดียว คำขู่ที่ออกมานั่นน่ะก็นึกว่าเป็นที่ถูกใจของตัวเองแล้ว แต่ก็ไม่ได้นึกถึงใจของคนอื่นว่าคนอื่นถูกใจหรือไม่ แม้จะถูกใจตัวเองถูกใจคนอื่นแต่ว่าก็ต้องนึกอีกแหละว่ามีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ ถ้าไม่มีประโยชน์ก็อย่าพูดดีกว่าเว้นแต่ว่าเราเล่าเรื่องต่างๆพูดไปด้วยการต้องการให้หมดเวลาไป ให้สิ้นเวลาไปการการเป็นการพูดกันสนุกสนาน พูดสนุกสนานเกินไปก็ไม่มีประโยชน์เหมือนกัน อ่าเพราะเพราะว่าทำให้เวลานั้นน่ะสิ้นไปเสียไปเปล่าๆ โบราณท่านจึงสอน ที่จะให้ทำเวลาให้มีค่าเวลานั้นท่านกล่าวว่ามีค่า เวลามีประโยชน์ มีราคามีทั้งค่ามีทั้งราคา จะต้องใช้ให้เป็น ค่าขึ้นมาให้ได้ใช้ให้เป็นราคาขึ้นมาให้ได้เวลาที่มี เพราะฉะนั้นแม้จะพูดค่าเวลาก็ยังก็จริงแต่ว่าต้องก็ต้องดูเหมือนกัน ว่าเป็นการฆ่าเวลาที่ถูกต้องหรือไม่ ถ้าไม่ถูกต้องแล้วเราก็ไม่ควรที่จะใช้ วาจาไปฆ่าเวลาอย่างนั้น เรื่องการพูดนี้เป็นเรื่องใหญ่ ที่พูดมาก็ได้พูดมามาก เพื่อให้ท่านทั้งหลายได้เห็นว่า เราต้องใช้วาจา เราจะควรระวังวาจาไว้อย่างไร เราควรจะพูดอย่างไรจึงทำให้วาจาของเรา คือคำพูดของเรานั้นเหมาะสม ดีงาม เป็นศักดิ์เป็นสีแก่ตนเอง ไม่พูดให้เสียศักดิ์เสียสีของตนเอง รักษาศักดิ์ศรีของตนเอง แต่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นการหลอกลวงบุคคลผู้อื่น หรือเป็นการแสดงอำนาจบาตรใหญ่ข่มขู่บุคคลผู้อื่น อยู่ในหลักธรรมตามคำสอนของพระพุทธเจ้า นี่เป็นเรื่องของวาจาสุภาษิต และเวลาสำหรับการบรรยายได้สิ้นสุดลง จึงขอยุติการบรรยายไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน